ฝากดวงใจให้น้องหวนคืนบ้านนาสัญจรล่อนได้มาโอบแก้วตารับรักที เหนื่อยเพียงไหน ขวัญใจไม่นายนะหนีฝากใจซื่อจงรักภักดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา มี คิว อาร์ โค้ดด้วย
ให้รางวัลนางรำเลยนะคะสแกน คิว อาร์ code ได้เลย ลูกผู้ใหญ่ทำมาเผื่อแล้วนะคะ
ลูกพ่อใหญ่เอาคิวมาด้วย คิว อาร์ โค้ดมาด้วย บอกตรงๆพี่หลงรักเจ้า ใจพี่เฝ้า แต่ไฟฟันต้องขอโทษเพียงโอดกัน ฝากสัมพันธ์ รวมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องหวนคืนบ้านนาสัญจรล่อนได้มาโอบแก้วตารับรักสักที เหนื่อยเพียงไหนหัวใจไม่นายนั้นดีฝากใจซื่อจงรักคนดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา หนึ่งรอบผ่านไป รอบหน้าในจังหวะลำวงกัน
ผ่านไปสำหรับรอบปฐมฤกษ์ค่ะคุณอานะคะรอบนี้เป็นรอบเหมาจากผู้ใหญ่โก้ค่ะผู้ใหญ่สำเริงนะคะเหมาเปิดงานมาสามรอบด้วยกัน ไปในบทเพลงอีสานบ้านเราค่ะรำวงสระบุรีด้วย
มามามา มาบอดมาหยอดน้ำกันเด้อ
ขอเสียงผู้สาวบ้านโป่งเลยเลย
หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงบังลงมาแอบแอบแอบเขียดชนะร้องยามฟ้าห้องหวนหวนโอ้โอ้เขียดทัก เหมือนหมอลำภาคกวนเพลงนำลอยปันวนฝนตกมาสู่อีสาน ปู่ย่าอาจจะแก่ตื่นคนแลเที่ยวต่างไม่คุยสิบงานเล่นยาต่างนา วงแชร์ของพ่อคุณโตเดินเช้าโตรีบออกมาเล่นลงไปหัวนาเล่นน้ำฟ้าเฝ้าดังโห อีสานบ้านของเราอาชีพเราแต่นานนเอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า โอ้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 โนโอ้โอ้โนโอ้โนละโอ้โนโอ้โนละโอ้โอ้ละ มวนเอ้ยมวนเสียงผมร้องทุกทุกขอบลำเนา ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งพนาคนลงมามีของกินแลแห่งแผ่นดินห้อยบนน้องแห่งเลือดหายมาเด้อมาให้ดามาเด้ออย่าเดินไกลนักพันจะกับไล่เบาเสาไหลเข้าเมืองลงเสียงแคนกองสุดสุดตุ้งลุกตุ้งตะแลนได้ลุมลุมเสียงแคนกองสุดสองคนละอ้ออ่อนอีแล้วออกมาเด้อมาช่วยกันก่อน
มาเด้อพี่น้อง
อีสานน้อง งานโอ้ คนจะรวยขอเสียงหน่อย งวดใกล้สิมาได้ขอให้รวย